ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ Euro Focus นะครับ เกมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนครับ สาม คู่ด้วยกันนะครับ คู่ใหญ่แฟนๆชาวไทยจับตามองก็คือเกมระหว่างอังกฤษนะครับ จะเจอกับโครเอเชียนะครับ ส่วนอีก สอง คู่ก็ถือว่าเป็นอีก สอง คู่ในกลุ่ม C นะครับ ออสเตรียเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียหรือว่ามาซิโดเนียเหนือนะครับ และเนเธอร์แลนด์เจอกับยูเครน มาว่าที่คู่ใหญ่กันก่อนนะครับ คู่ใหญ่โครเอเชียเจอกับอังกฤษ อังกฤษเนี่ยอย่างที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ นักเตะติดมาก็แฮร์รี่เคนครับ ทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ด หรือจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันจากลิเวอร์พูลครับ ก็ชื่อชั้นเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ส่วนโครเอเชียเองก็ยังนำโดยทางด้านของลูก้าโมดริชเช่นเดิมนะครับ เป็นตัวหลักของทีม ต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่เป็นรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เป็นตัวหลักของทีมมา ตัวอื่นๆของโครเอเชียก็อยู่กันครบนะครับอ่ะไปว่าที่อังกฤษกันก่อนนะครับ อังกฤษเองในเกมนี้ผู้เล่นบาดเจ็บก็มีทางด้านของบูกาโยซาก้าที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องนะครับ รวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควายที่ลงซ้อมได้แล้วแหละ แต่คาดว่าน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมวันนี้นะครับ อื่นๆเองก็น่าจะอยู่กันครบนะครับ แม็กควายลงไม่ได้ก็น่าจะใช้จอห์นสโตนกับไทโรนมิงคู่กันแหละครับ แบ็คขวา แบ็คขวาเนี่ยผมผมมองว่าเกเรตเซาเกตเองชอบชื่นชอบในทิปเปียนะครับ ชอบการเปิดลูกนิ่งของทิปเปียแล้วก็เหมือนเป็นลูกรักแหละเล่นได้ตามแท็กติกอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน แนวรุกแฮร์รี่เคนยืนพื้นแน่นอนครับลาฮิมสเตอร์ริงอีกคนที่น่าจับตามองคือมาคัสแรดฟอร์ดที่สภาพความฟิตอาจจะไม่ดีเท่าไหร่จะได้ออกสตาร์ทตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าจะใช้แจ็คกิลลิตกับเมสันเมาส์เป็นตัวรุกก็จะได้เรื่องของการครองบอลการเลี้ยงกินตัว แต่จะขาดความเร็วในการจู่โจม นี่คืออังกฤษนะครับ ขณะที่โครเอเชียนั้นก็แน่นอนแหละครับ มีลูก้าโมดริชแต่ว่าตัวหลักๆอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับอย่างเวอร์ซาโกหรือว่าวีด้านะครับก็ยังอยู่แดนกลางครับคู่กลางที่แข็งแกร่งทีเดียวนะครับโควาซิชกับทางด้านของโบรโซวิชรวมไปถึงซ้ายขวาอย่างอันเตเลบิชแล้วก็อีวานเปริซิชเองก็ถือว่าดุดันทีเดียวนะครับโครเอเชียเองก็ยังเป็นชุดที่ เกาะกันต่อเนื่องมาจากฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด อาจจะมีเปลี่ยนถ่ายมาตำแหน่งแต่แกนหลักๆอยู่กันครบนะครับ โครเอเชียชุดนี้ถึงแม้ว่าชื่อนักเตะอาจจะไม่ได้โด่งดังเหมือนอังกฤษที่เรารู้จักแต่ว่าแน่นอนแหละ พวกเขาเองคุณภาพยังคง ทั่วแผ่นนะครับอ่ะ อังกฤษกับโครเอเชียแล้วรูปเกมจะเป็นอย่างไร เกมคู่นี้เนี่ยเป็นเกมนัดเปิดสนามแล้วก็ ขอไปเปิดสนามในกลุ่มกลุ่ม ดี นะครับแม้จะบอกเปิดสนามเองก็ก็ไม่ใช่มันเปิดสนามไปแล้วเปิดสนามในกลุ่ม ดี นะครับอีกสองทีมในกลุ่มคือสกอตแลนด์กับเช็กหลายๆคนก็มองตรงกันแหละผมก็เชื่อว่าทุกคนก็มองตรงกันว่าสองทีมนี้แหละเป็นสองทีมที่มีโอกาสจะเข้าสู่รอบต่อไปมากที่สุดนะครับและเกมนี้การเจอกันเร็วแบบนี้อาจจะเป็นเกมที่วัดกันไปเลยว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแต่ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมเนี่ยไม่อยากจะเพลี่ยงพล้ำแน่ๆไม่อยากจะเป็นผู้แพ้หนึ่งคะแนนก็เพียงพอสำหรับทั้งสองทีมในเกมวันนี้แล้วค่อยไปตบสกอตแลนด์ไปตบเช็คเอาง่ายกว่าไหมอย่ามาเพลี่ยงพล้ำในเกมนัดแรกเลยมันไม่ดีแล้วรูปเกมครับอ่ะรูปเกมแน่นอนแหละอังกฤษนั้นชื่อชั้นเหนือกว่าแต่พวกเขาเองไม่ใช่ทีมที่เล่นคลองบอลเหนียวแน่นอังกฤษเป็นบอลฉับฉวยครับเล่นลูก set piece ได้ดีในยุคของเกรซเซาเกตและบอลฉับฉวยใช้ความเร็วของทั้งแรดฟอร์ดทั้งสเตอร์ลิงในการเข้าทำมีแฮร์รี่เคนเป็นตัวพักบอลแดนหน้าเกมนี้อาจจะมีแจ็คกิลลิตในการเรียกฟาวล์และเรียกลูก set piece ที่เกรซเซาเกตชอบได้อีกหนึ่งแต่โครเอเชียเองครับโครเอเชียพวกเขาก็แกร่งแกร่งจริงๆครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยการลงเล่นทีมชาติของโครเอเชียมีทั้งหมดรวมอุ่นเครื่องนะครับห้านัดด้วยกันพวกเขาเสียประตูไม่เคยเกินนัดละลูกบางนัดไม่เสียเลยด้วยซ้ำและเป็นทีมที่เหนียวแน่นชนะก็ชนะแค่ลูกเดียวจะมีชนะ สามศูนย์ ก็เจอกับมาลตาที่อ่อนหน่อยพวกเขาไม่ใช่ทีมที่เด่นเรื่องการทำประตูแต่เป็นทีมที่เด่นเรื่องของความเหนียวแน่นระบบการเล่นได้ลูกเดียวก็ก็พอเจาะพวกเขายากนี่คือจุดที่โครเอเชียแข็งแกร่งและอังกฤษเองอาจจะเจองานลำบากในเกมวันนี้ใครที่เชียร์อังกฤษเองต้องเผื่อใจหน่อยนะครับอ่ะมาทายกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าย้ำเลยว่าผมคิดว่าคู่นี้มันน่าจะออกเสมออาจจะเสมอแบบมีสกอร์หรือไม่มีสกอร์ก็ได้รูปเกมอึดอัดแน่นอนอย่างที่ผมบอกนี่คือเกมแรกและเป็นทีมเต็งของกลุ่มที่เจอกันไม่มีใครอยากจะไร้แต้มในเกมนี้ผลเสมอดีกับทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเกมก็อาจจะไม่ได้เปิดแลกกันมากเท่าไหร่นะครับและอาจจะจบที่ผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์ แค่นั้นเลยอังกฤษประมาทโครเอเชียไม่ได้นะครับอังกฤษอาจจะชื่อชั้นดีกว่าแต่โครเอเชียนั้นแกร่งจริงๆอย่างที่ผมบอกไปทายสกอร์ออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมวันนี้จะเป็นอย่างไรคู่นี้เตะเร็วนะครับสองทุ่มก็ถือว่าเป็นเวลาที่เป็นวัยชาวไทยเอง happy แหละเตะเร็วสองทุ่มน่าจะออกเสมอเกมคู่นี้ครับไปดูกันที่คู่นึงครับคู่ต่อไปก็เตะช่วงเวลาห้าทุ่มบ้านเรานะครับนั่นคือออสเตรียเจอกับมาซิโดเนียเหนือนะครับสองทีมที่ ชื่ออาจจะไม่คุ้นกับแฟนบอลเท่าไหร่ ออสเตรียมีใครบ้าง ออสเตรียก็มีดาวิดอาลาบ้านะครับ เป็นแกนหลักของทีม ขณะที่มาซิโดเนียเหนือก็มีโกลันปานเดฟนะครับศูนย์หน้าตัวเก๋าที่เป็นตัวชูโรงของทีม คู่นี้เนี่ยก็ต้องยอมรับกันโดยตรงว่าผมเองก็ไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแบบได้ดูอะไรก็ก็ไม่ค่อยได้ดูครับ ก็ว่าตรงนี่คือสองทีมที่ที่เราไม่คุ้นหูเท่าไหร่ก็จะได้ชมกันแบบเต็มหูเต็มตาก็เกมนี้แหละ เกมช่วงห้าทุ่มนี่แหละครับ การเจอกันของทั้งสองทีม คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า สองเกมเลย เป็นออสเตรียที่ชนะได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือออสเตรียเนี่ยช่วงหลังน่ะฟอร์มไม่ดีเลย หกนัดหลังสุดในเกมระดับชาติพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียว ที่เหลือหนักไปทางเสมอ แล้วก็มีแพ้ด้วย ขณะที่มาซิโดเนียเหนือเนี่ยเกมที่โดดเด่น สี่เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้นะครับในเกมระดับชาติเป็นการชนะถึงสามเกมและหนึ่งในนั้นคือชนะเยอรมนี นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองเลยผมว่าคู่นี้คล้ายๆกับที่ผมพูดไปในหลายๆ อี พี ก่อนหน้านี้ว่าทั้งสองทีมคิดว่าพวกเขาไม่ได้เป็นรองและพร้อมจะเปิดหน้าเพื่อคว้าสามคะแนนเปิดหัวในกรุ๊ปสี่ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจ เกมน่าจะสนุกอย่างแน่นอน รูปเกมจะเป็นอย่างไรอย่างที่ผมบอก เปิดแลกกันน่าจะเปิดแลกกันสนุกแหละน่าจะเปิดเดินหน้าเข้าหากัน เปิดเกมเข้าใส่กันสนุกทีเดียว นอร์ทมาซิโดเนียเน้นเกมด้านข้างในระบบ สาม ห้า สอง ขณะที่ออสเตรียนะในระบบ สี่ สี่ สอง แบบธรรมดาเลย normal formation เลย ต้องดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะในบั้นปลายถ้าให้ผมทายสกอร์คู่นี้แบบเร็วๆผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยผมผมมองว่าแดนกลางของออสเตรียน่ะดีแต่ว่าแนวรุกของออสเตรียนะมันมันยังไม่ไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะผมว่าคู่นี้ถ้าถ้าให้มองกันถ้าให้เลือกผู้ชนะเนี่ยผมอยากจะเอียงไปทางมาซิโดเนียเหนือซะมากกว่าแต่ผลเสมอก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็คือการยิงประตูคู่นี้มีประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและน่าจะมีมากกว่าสองประตูในเกมนี้ด้วยผลเสมอน่าจะดีทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะผมเลือกไปที่มาซิโดเนียเหนือนะครับคิดว่าอาจจะผิดก็ได้นะอย่าบอกว่าผมถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรวยไปแล้วเอาว่ากันตรงๆอ่ะนี่คือคู่ที่สองครับไปดูคู่ที่สามนะครับคู่ดึกของวันนะครับเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เจอกับยูเครนนะครับฮอลแลนด์ในยุคนี้ก็ต้องมองไปที่เมมฟิสเดอปายครับหรือว่ากัปตันทีมอย่างทางด้านจอโจไวนาดุมก็จะเป็นตัวหลักแดนกลางก็มีแฟรงกี้เดยองนะครับกลางของบาร์เซโลนาที่อยู่กับทีมแต่ชุดนี้แนวรับแก่ไปหน่อยผมมองแบบนี้นะฮอลแลนด์แนวรับแก่หน่อยเดลิบินอย่างเงี้ยยังอยู่ประตูก็ไม่ใช่ชื่อชั้นดีอย่างสเคเลนเบิร์กก็ก็เป็นชื่อชั้นที่มองว่าธรรมดาไปหน่อยแต่ยูเครนเองก็แหมชื่อชั้นโค้ชมันดีกว่าชื่อชั้นนักเตะในยุคนี้นะครับนักเตะในยุคนี้ของยูเครนเองโอ้โหก็ จะมองไปที่ใครดีอะซินเชนโก้ไหมของแมนซิตี้ที่ที่ดูจะมีชื่อชั้นที่คุ้นหูกับบ้านเรามากที่สุด มองยังไงเนเธอร์แลนด์ก็เหนือกว่านะครับก็น่าจะเหนือกว่าแบบ แบบคมพอสมควรเลยแหละทั้งชื่อชั้นทั้งทั้งตัวนักเตะต่างๆแล้วก็การเจอกันของทั้งสองทีมก็เนเธอร์แลนด์เองไม่เคยพลาดท่าให้กับยูเครนนะครับในการเจอกันสองครั้งด้วยกันอ่ะ ส่วนผลงาน อุ่นเครื่องฮอลแลนด์ถือว่าดีมากๆนะครับอุ่นเครื่องสามเกม เกมทีมชาติเนี่ย สี่เกมหลังสุดพวกเขาชนะถึงสามเสมอหนึ่งเสมอสกอตแลนด์ไปนะครับขณะที่ทางฝั่งของยูเครนเองจริงๆอุ่นเครื่องก็ดีนะแต่ว่าอุ่นเครื่องกับทีมอย่างไซปรัสอย่างเงี้ยกับ ไอร์แลนด์เหนืออย่างเงี้ย ส่วนเกมคัดบอลโลกก็อยู่กับอยู่ร่วมกลุ่มฝรั่งเศสนี่เป็นเกมที่พวกเขายันเสมอได้ถือว่าผลงานดีส่วนเกมอื่นๆผมมองว่าเขาเจอคู่แข่งที่ที่ไม่แกร่งเท่าไหร่ทั้งคาซัคสถานแล้วก็ฟินแลนด์แล้วก็บาอ่า มีอุ่นเครื่องกับบาเรนด้วยก็จบที่ผลเสมอเสมอซะส่วนใหญ่ ถ้าอย่างนี้ถ้าเรามองดูยูเครนกับเนเธอร์แลนด์แน่นอนแหละเนเธอร์แลนด์เดินหน้าเข้าใส่อย่างแน่นอนนะครับรูปเกมมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วส่วนยูเครนเองก็รอจังหวะสวนกลับหรือว่าลูก set piece คอยเล่นงานคล้ายๆกับที่ฟินแลนด์เล่นกับเดนมาร์กฟินแลนด์รับอดทนมากๆเช่นเดียวกันครับยูเครนเองอาจจะต้องรับอดทนและรอจังหวะตู้มหนึ่ง ขึ้นนำแล้วยื้อสกอร์เอาไว้ แต่ผมมองว่าเนเธอร์แลนด์เองมีทีเด็ดมากกว่า และน่าจะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้ได้ไม่น่าจะใช่งานยากเท่าไหร่ของ เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์น่าจะผ่านเกมนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะสกอร์น่าจะเป็น สองศูนย์ นี่เป็น Euro Focus ในวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายน สาม คู่ด้วยกันนะครับ คิดเห็นอย่างไร comment เข้ามาได้นะครับแล้วฝาก Euro Focus ไว้ด้วยกับเพจของ Sport Bar นะครับรวมไปถึงถ้าใครอยากจะตามอ่านก็ทั้งเพจทดเวลาแล้วก็ Sport Bar ก็ตามอ่านข้อมูลดีๆได้นะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ